สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องใน YouTube Channel สักผู้สักคนเช่นเคยครับพี่น้องครับพบกับมานะพาแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ได้ก้อยพี่น้องก้อยเสือพี่น้องเอ้ยก้อยเสือฮ้องไห้ แซ่บๆขมๆเลยพี่น้องกินกับข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง ผักแก้มกับบัวไหลครับ แซ่บๆต้องกันกับมานะครับพี่น้องครับ แล้วก็นี่แซ่บขออนุญาตจ้วดบัก2ซาวก่อนพี่น้อง แก่ข้าวครับ อ้ายคักขนาดครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆกับมาหน้าครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยพี่น้อง ก้อยเสือ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย ดอกแคป่าพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมพอดีมีคนโทรเข้ามาครับเมื่อกี้ มาต่อกันเลยครับพี่น้องครับ ก้อยเสือฮ้องไห้ มาแซ่บๆกันนะพี่น้องเด้อ หาแนวแซ่บๆมาแซ่บพร้อมกันเด้อสะดอกครับว่าผิด คันห้องมากินก็มากินนำกันบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> วันนี้บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลมแรงขนาด ลมแรงดีครับ นั่งกินแบบ ใต้ร่มไม้ชิวๆเลยมั้ย ลมเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ดอกแคป่านี่ก็ได้การอยู่พี่น้อง ถึงกับก้อยกับลาบ ดอกแคป่าลวกครับ เพิ่งเคยกินครั้งแรกด้วยกันครับ มีรสชาติออกขมๆจักหน่อย พอดีแซ่บ เสือร้องไห้แบบ ซอยจุก็แซ่บเอามาก้อยก็แซ่บคือกันพี่น้อง ก็ขออภัย พี่น้องท่านผู้บ่กินดิบครับผมผ่านเข้ามาเห็นมารับชม ก็ขออภัยหลายๆครับกินบ่สุภาพเรียบร้อยก็ ขออภัยคือกันครับ มันเป็นเมนูสไตล์ของคนอีสานครับพี่น้อง ของมักของแซ่บพี่น้อง แซ่บหลายจนว่าให้อมนอนก็ได้พุ่นละ โอ้ แซ่บปานนี้แล้วเนาะ ยิ้มเลยพี่น้องบัด จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เกียรติเข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามทุกคอมเมนต์ ทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจมานะครับผม คอยเบิ่งคลิปหน้าว่ามานะสิได้หยังมาพาพี่พาน้องแซ่บอีกครับ ติดตามได้ในช่องมานะพาแซ่บครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ